ปิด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 
ก่อนอื่นก็พี่น้อง ต้องขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อจ้าคุณพี่ทาง น้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพี่ก้อนมาพี่
ปูอยู่แดดพี่สิตากบ่ต้อง
ไอ้ก้อนมาพี่
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเนาะซื้อนมให้น้องกร สองลังเนาะ
คุณพี่
คุณป้าทางเยอรมัน บ่ออกชื่อก็ได้
ไอ้ก้อนมาไหม นี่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 
ขอให้คุณพี่ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสวยวันกวยคืนเนาะเฮงๆปังๆเนาะหน้าที่การงาน
มาพี่ พอสิมียังให้นี่
ไปเอาเร็วๆจุบักละอะไรเร็วๆ
ไปไว้ไปไว้ ฉันเอาคืนได้นี่เอาคืนได้นี่
หึ
มานั่งน้ำพอนี่ ไปไว้ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่ทางเมืองนอกเนาะที่ซื้อนมให้น้องกรสองลังขอให้คุณพี่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จทุกทุกอย่างขอบคุณ
มาใส่หนู
FC ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมเนาะ
เพราะว่าแสบน้อยคือสิ รอกินนมน้ำป้า คุณพี่ ประมาณ6 มื้อเนี่ย ลังหนึ่งนะได้3 มื้อ
มาเอามาเอานี่มาเอานี่
ลังหนึ่งสามมื้อ
มานี่มานี่มานี่โอ้เอารถมาเบิ่งดูโห
ปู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  ไปปูอยู่ผู้ลูกผู้กลางเดินผู้
ได้รถมาแต่ใช้มาพี่
อยู่ทางหลังแมนบ่อยู่ทางหน้าซ้ำดีดีกล้อง
บ่อยากออกกล้อง
มักแต่เปิดกล้อง ที่ลิขสิทธิ์อีก
เอ้ยมินมานั่งพี่
นี่มีนะเอานมคนละลังกับน้องนะ
เออให้เอ้ยมินหมดคันโตบ่เอา เอามินนะมาเอาเอ้ยมินเด้
ไปอีกเลย
นี่มาซะ เอ้ยมินให้มินให้มินคนนั้น
เอ้ยมินเอาเลยเอาเมื่อเลยเหรอ
มาโจมเอาเอ้ยมิน เออ
มานั่งลง
มานั่งลงซะ ไว้ไว้
ไปขอบคุณคุณป้าแล้วลูก
เออยกเอาเอ้ยยกเอา
ขอบคุณคุณป้าเร็ว
เออ
ขอบคุณคุณป้าเดี๋ยวมาลูก
มาซะ เอาลง เอาลง ให้มินนำบ่
เดี๋ยวมา
ขอบคุณคุณป้าเร็วๆขอบคุณคุณป้าก่อนเร็ว ขอบคุณคุณป้าเร็วๆโอ้
มื้อหนึ่งน้องกินจักแพ็คมาเลย
หัว3 หา 4เนาะเฮ้ย
เออ
อันนี้แหละนี่
10 อย่างกี่ไร่ประมาณ
เออของแพ็คหนึ่งมันมี 4
อย่างกี่ไร่ประมาณ10กล่อง
มื้อหนึ่งยามกลางเว้นนะฮะกลางคืนบ่ได้นับ ไปแล้ว ไปตากใบตอง พู้น ตากอยู่แดดพู้น
ก็แดดเลยจังหวะ
พู้น ตากอยู่นอก อย่าไปตากนะ เขาสิขว่ำ
อันนี้ก็ถือว่าได้ 6 มื้อก็เหิงเติบเนาะ ได้เหิงเติบ
เลียมา เลียมาบัดนี้ เอ้า เก่ง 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 <laughs> ไปมาอีกเด้อ อันหนึ่งเด้อ หามไป ใบตองมา เอาวางลงหั่นแหละลูก <laughs> อย่าพาติลูก น้องสิออก
ยับเข้ามาหม่องกลางพี้ เออ หม่องหั่นแหละ ยับมาอีกทางนี้ ยับมาทางนี้ นี่ยับมาหม่องนี้ เออ หม่องหั่นแหละ จับดีๆเด้อ
น้องล้มเด้อ น้องล้มเด้อ พอ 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 ไป เอาออกมาลูก เอาออกมา เคี่ยว เคี่ยว เออ แม่ว่าเอาสองสา สองอันน่
ะ มันมีสาดเดียวเนาะ มันก็ฮ้อนแดดแล้วคันนั้น จริงสิเยอะ
บ่ต้องฉีก จากยาวๆนะลูก
เด้ ไม่ใช่หมากเขียบนะ หมากเขียบ
นี่ เออ ผือออก
อีกแล้ว
อ่ะ ผือออก บ่ต้องเฮ็ดอันบางก็ได้ ร้อย สาม สี่ ห้า สี่ห้าชั้นก็ได้ ฮึบฮึบฮึบ ออกแล้วนะ
มันสิขาด
ขาด อย่าไปขว่ำเด้อลูก อย่าไปขว่ำเด้อ มันสิ ข้าวต้มแม่สิบ่สุก ต้มแม่สิบ่สุก เข้าฮ่มมาหานะ มาอยู่นำพ่อเลยเนาะ
ปิดฮ้านไว้ ฟ้าวมาเปิดฮ้าน
เอาเฮ็ดเอง
อ่ะ โอ้ เฮ็ดคือ
ไปอยู่กับไอ้มินโลด เดี๋ยวพ่อสิเฮ็ดกับแม่ ไปอยู่กับไอ้มินปะ ตากตองพี่น้อง มื้ออื่นบ่เฮ้ยห่อข้าวต้มนะ มื้ออื่นห่อข้าวต้มพี่น้อง มื้อฮือละใส่บาตรบ่ เออ วันเสาร์นะใส่บาตรเนาะ ห่อข้าวประดับประดินพี่น้อง งวดแรก
รอบแรก
รอบแรก เจ้าต้องอยู่ทางพี้เฮ้ย เจ้าต้องไปอยู่ทางนั้น
ลูกป่วนก็เล่น
บ่ ผู้ใดก็ซื้อตองน่
ป๊าด
นี่แหละ
เอามาห่อนี่ได้กะด้อกะเดี้ยเฮ้ย
จาก 20,000 สิละ อันนี้ยัง 30 บาท อันนี้นะ
เออ นั่นแหละ ตองนี่มันคือได้หลายกะด้อ
ใหญ่ไปเกาะอีสานนี่
เฮาแม่ใหญ่ซ้อนได้ซะ เอาได้แล้วบ่
อีแม่ได้แล้ว
เอาสิห่อขนม
<laughs> อันนี้มันบ่พอเลยบ่ หลายอีหลีหรอ
บ่ อีเอื้อยมันเอามาสิห่อขนมเฮาว่า
คันหมดปานนี้ <laughs> โอ้โห
ข้าวต้มนะ บ่ได้ห่อหลาย จัก 10 โคมนี่
น่ะ พอแล้ว ตองหลายกะด้อ
อันนั้นเด้
หยัง
ห่อข้าวน้อย ห่อข้าวหยัง
เอ๊ะ หลักไม่ละ ตอนนี้ได้นี่ นางงาม
อันนี้นะ 20,000 30 บาท
30 บาทพี่น้อง แต่ว่าได้หลายอีหลีเนาะ ได้หลายแถมตองงามอีหลี ตองใหญ่ ตองใหญ่ ตองงาม
เอามาลูก ข้าวต้มนี่สิบ่สุก เอาลูก บักคำนี่ เอา
ไปบัดนี้ไป เข้าโตนะ
ไป
เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เบิ่งคักเลย
สุกข้าวต้ม
เออ เบิ่งคักแล้ว
ไปเบิ่งจุบักคำไป เบิ่งจุบักคำไป ตายดีๆ แขนสิหลุด โอ้ยน้อย
เขาบ่ให้ข้ามเด้อพี่น้อง คันข้ามแล้วข้าวต้มขนมบ่สุก คันข้ามตองเบิ่งทรงแล้วบ่เป็นตาสุก
มาเด้อ มาเด้อ
บ่ให้เล่น แฮงอยากเล่น ปล่อยนี่ก็แล่นไปเลยนี่
ปาด มันแดด เราบ่อยากให้ออกไป ตอนน่ะออกแล้วเนาะ
ยังบ่ดูดกล่องพี่น้องเอ้ย
ตอนน่ะออกแล้ว ออก
ออก
ออกนมได้
ออก
บ่ดูดอันนี้
ออกแต่อัน
มื้อสองมื้อ
เต้านม
เพิ่นดูดเอา
แม่น ไห้บัดนี้ บ่ค่อย
ไฟดับ
เออ ไฟดับเนาะ
ไฟดับ
บ่ดูด
ให้มาเจาะ แม่ก็ลุกมาเจาะให้ แล้วบ่ดูด กินจุ กินจุ สิว่ากินแบบนี้นะ แม่จำเป็น
กลับเข้าคือเก่า
กลับมาเอาให้เขากินคือเก่า
ตะกี้เอาออกได้ 2 คืน คืนที่ 3 ไฟดับ
พากัน
ก็เลย
บอกกันไว้ว่า 3 ปีถึงสิเอาเพิ่นออก
3 ปี เอาออกแต่
เฮ้อ เอาออกเลย
เอาออกเลยบ่ คันบ่เริ่มกินข้าวก่อน คันซั่นมันก็
กินอยู่ แต่ว่ามื้อละกล่อง มื้อละใดนะ อันนี้มัน ข้าวบ่กิน
ไคแล้วมันสิมื้อละกล่องคือเว้า
ข้าวบ่กิน อยากให้กินข้าว
ป้อนคู่มื้อหากบ่กินพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยอม
ข้าวให้มันก็แอะ สิเป็นหยัง ว่าพื้นขนมมันเลยเนาะ อันกินกันเล็กๆ น้อย
ๆ ขนมก็บ่ค่อยกินนะ มีแต่นมอย่างเดียว
น้ำแต่นม
กินแต่นม กินแต่นมกับน้ำ
เอ้า เฮ็ดหยังนั่น ບັດຊ່ວງຫຼັງໆນັ້ນກະຢາກກິນນົມກາງຄືນ.
แม่น กลางคืน
กินอีก
ກະເລີ່ມກິນກະບໍ່ໄດ້ກິນຫຼาย ຄືນນີ້ກະກ່ອງດຽວ
ໂອ້ຍ ປົກກະຕິກິນ
ອັນແລ້ວຄືນນີ້ມັນກິນກ່ອງດຽວ.
ແຕ່ລະຄືນມັນກິນແຕ່ມື້ລະກ່ອງ ກ່ອງແລ້ວ ມັນກະຢ່າໄດ້ໄປເປັນເດືອນແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ກິນກາງຄືນ ກັບມາກິນໃໝ່ອີກ.
ແລ້ວກັບມາກິນອີກບາດ ປົກກະຕິໝໍກິນຍາມມື້ແລງສອງກ່ອງ ສອງກ່ອງມັນກະຊິນອນສອດແຈ້ງ ສອດແຈ້ງເລີຍປ້າລຸງ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນປ້າເລີຍໄໝ? ຂອບຄຸນປ້າ ຍາຍແຮນນັ້ນພານະ ວ່າດີໆ.
ຈຸໆໃຫ້ຫຳ ຂໍໃຫ້ຄຸນປ້າສວຍວັນສวยຄືນນະຄະ.
ສະບາຍດີປ້າ ປ້າລຸງເລີຍໄໝ?
ປ້າ ປ້າ ປ້າລຸງ.
ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້.
ແສບໜ້ອຍ
ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້.
ແສບກ້ອນໜ້ອຍ ຖ້າກິນນົມນຳປ້າແລ້ວ ແມ່ນຄຸນປ້າ.
ກຳລັງຍັງເຫຼືອແພັກດຽວ.
ຄຸນປ້າໃຫ້ ໂອ້ ເພິ່ນນັ້ນ ຄ່າເຫັດຄ່າໜໍ່ໄມ້ກະກ້ຽງຕັບແລ້ວ. ນີ້ກ້ຽງນຳຜູ້ດຽວນີ້.
ກ້ຽງນຳຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່?
ກ້ຽງນຳຜູ້ດຽວນີ້.
ກິນມື້ລະຈັກກ່ອງ? ບອກປ້າໄປດູ. ບອກປ້າບອກລຸງດູ ກິນມື້ລະຈັກກ່ອງ? ບອກຄຸນຕາບອກຄຸນຍາຍດູ ກິນມື້ລະຈັກກ່ອງ? ຮະ?
ໃສ່ຕົວຖືກກໍບໍ່ໄດ້. ກັດ ແພມເພີດກັດ ແຕ່ວ່າກາງເວັນນະບໍ່ໄດ້ໃສ່ ໃສ່ແຕ່ຍາມນອນ. ຍາມນອນເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໃສ່ເດດຽວນີ້ ແຕ່ວ່າຢ້ານສີ່ໃສ່ນອນ ເຮົາເລີຍໃສ່ໃຫ້. ບໍ່ຢາກໃສ່ໄດ໋ແພມເພີດ.
ອີຫຍັງລູກ?
ມັນຮູ້ວ່າພໍ່ຖ່າຍກໍຢາກໄປ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ້ປ້າລຸງ.
ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເດີ້ ຂອບຄຸນທີ່ຄອຍເຊຍ ຄອຍເບິ່ງ ຄອຍສະໜັບສະໜູນຊ່ອງເຂີຍຫຼ້າ ແລ້ວກໍນ້ອງສາວຫຼ້າ ແລ້ວກໍທຸກໆຊ່ອງໃນເຮືອນເນາະ ໃນເຮືອນບ້ານຫຼັງສີຂຽວ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ກາເຕັມທ່າເວີຍ. ฉันชังมันจริงๆ น้อยๆ นี่